สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับไฮดออนนะคะ กับในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาต่อเติมบ้านกันนะ อย่างที่ได้สัญญากันไว้ในตอนจบ part ที่แล้ว เพราะว่าพวกซอมบี้มันเริ่ม spawn เยอะขึ้นแล้วด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านเราค่อนข้างแคบไปหน่อยเนาะมันเอาของมาใส่มากขึ้นไม่ได้แล้วด้วย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะมีพื้นที่ในการเอาไม้ใส่แยกต่างหากอ่ะมันควรจะอยู่นอกบ้านไง เวลาที่เราอยากจะต่อเติมบ้านนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะคะ จะว่าไปเตียงเนี่ยมันตากฝนเนี่ยมันไม่ขึ้นราหมดแล้วเนี่ย เตียงเน่าๆของไฮโดรอนนะคะสำหรับขวานเนี่ยไฮโดรอนไปฟาร์มมาได้ตั้ง 3-4 เล่มนะ ก็มากพอที่จะไปตัดไม้นี่แหละ แล้วก็เราสามารถ craft สิ่งนี้ได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะ นั่นก็คือ double door ค่ะศาสตราจารย์คะ เห็นศาสตราจารย์สเน็กหรือเปล่าคะ หมายถึง double door ค่ะ คือประตู double door เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถให้รถเนี่ยขับผ่านไปได้นะ แต่ว่ามันต้องมีพวก ลูกบิดประตูแล้วก็ต้องใช้ carpentry level 6อีกต่างหากอ่ะ จะว่ายังไงดีล่ะ อย่างที่ได้วางแผนเอาไว้ให้คุณผู้ชมฟังนะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยเราอ่ะต้องการที่จะมันกว้างประมาณขนาดนี้เลย พื้นที่ตรงสีขาวๆเนี่ยมันคือถนนนะ เราเนี่ยจะขับช้าหรือขับเร็วก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ถนนนี่แหละ ดังนั้นแล้วก็เลยไม่อยากจะสร้างบ้านมาคร่อม เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยรถมันขับผ่านมันขับลำบากนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดไม้กันเลยนะสำหรับการตัดไม้เนี่ยสามารถตัดได้2แบบ อย่างแรกก็คือ equip in primary กับ equip in both hand แนะนำให้ equip in both hand นะ เพราะว่าเราจะได้ออกแรงได้เต็มที่มากกว่า ข้อต่อมาของเนี่ยในตัวนะ เอาออกให้หมดนะ เพราะว่าเราต้องใช้แรงในการตัดไม้ ยกเว้นน้ำเปล่ากับอาหารที่จำเป็น ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเหนื่อยเอาเปล่าๆนะ เอาล่ะ เวลาตัดไม้เนี่ยก็สามารถทำได้2แบบเหมือนกัน อย่างแรกก็คือ cut down tree ก็คือใช้คำสั่งตัวเนี้ยมันจะตัดโดยอัตโนมัติกับแบบที่2คือคลิกขวาแล้วก็ฟันอย่างนี้นะ เหมือนกับตีซอมบี้ แนะนำว่าให้คลิกขวาแล้วตีแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้า cut down the tree เนี่ยตัวเกมน่ะมันจะ process ทำให้ condition หรือก็คืออาวุธเราจะค่อยๆพังไปเรื่อยตามเวลาที่ใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าเราตีแบบเนี้ยมันจะถือว่าเป็นการตีซอมบี้โดยปกติเลย มันจะทำให้ condition เนี่ยมันลดน้อยกว่านะ แล้วก็เวลาเราเหนื่อยเนี่ยก็คือจะเหนื่อยน้อยกว่าด้วย รวมไปถึงถ้าเกิดว่าเวลามีซอมบี้มาเนี่ยเราสามารถจะได้ผละตัวออกทันนะ พอเริ่มขึ้นสัญลักษณ์เหนื่อยอย่างนี้ให้กลับไปพักเลยนะ เพราะว่าถ้าเราฝืนตัดไปเรื่อยๆจนเหนื่อยมากขึ้นเนี่ย ขวานเนี่ยมันก็คือจะเหนื่อยเป็น2เท่า ประมาณว่าเราออกแรงแล้วมันออกผิดจังหวะนะทำให้ขวานเนี่ยเสียหายหนักกว่าเดิม ก็ไปพักได้เลยนะ ก็กลับมานั่งพักนี่แหละค่อยๆตัดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะ ถ้ามันขึ้นว่า well water เราไม่ต้องไปเสียเวลารดนะคุณผู้ชม ก็ปล่อยให้มันไปอยู่อย่างนี้ไปเลย เพราะว่าถ้าเรารดบ่อยๆแปลว่าทุกๆเช้าทุกๆเช้าเนี่ยมันเสียเวลาเปล่าๆนะ บางทีเนี่ยเราทิ้งไว้3วันอ่ะค่อยกลับมารดก็ได้ยังได้เลยอ่ะเราไม่จำเป็นที่ต้องรดทุกวันนะ สมมุติว่าเราอ่ะปลูกผักแบบเป็นไร่เลยอะค่ะ คือแบบว่าเป็นแถวๆเลยอะสำหรับคนทั้งเซิร์ฟเวอร์ แล้วเราต้องมานั่งรดผักทั้งวันนะคะ มันคงเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเบื่อน่าดูเลยแหละ สำหรับการสร้างบ้านท่อนซุงนะเราต้องใช้พวกเศษผ้าจำนวนมากเลยนะให้ใช้คำสั่งก็คือ rip cloth กับพวกศพซอมบี้นะ คือเอามาฟาร์มกับพวกศพซอมบี้จะคุ้มกว่านะอย่าหาเสื้อใหม่ๆมาฉีกแทนนะเพราะว่าเสื้อใหม่ๆเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องซักอีกรอบนึงแล้วก็ความทนทานเนี่ยยังพอใส่ได้อยู่นะสิ่งที่ต้องมีอย่างต่อมานะคะนั่นก็คือเชือกยิ่งเรามีเชือกนะเราก็จะสามารถเอามาขนของไปไปมาๆได้นี่แหละคลิกขวาแล้วก็ใช้คำสั่ง make a four of log stack ก็คือเอาไม้ท่อนซุงเนี่ยมาพัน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 ให้กลายเป็นท่อนซุงชุดเดียวนั่นแหละมันจะทำให้น้ำหนักเนี่ยมันเบากว่านะเพราะว่าท่อนซุงอันหนึ่งอ่ะหนัก9กิโลถ้ามี4ก็9 4 36ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นแล้วอ่ะน้ำหนักมันเลยจะทอนลงมาได้เยอะเลยแหละเหลือแค่12กิโลก็ equip in secondary น้ำหนักก็จะเบาขึ้นเห็นไหม การ unstack เนี่ยเราต้อง unstack ในตัวเท่านั้นเราจะ unstack ที่พื้นไม่ได้นะ เสร็จแล้วเราสามารถมาคลิกขวาและใช้คำสั่งสร้างกำแพงก็คือเป็นกำแพงท่อนซุงแบบนี้นี่แหละค่ะกำแพงท่อนซุงดียังไงอย่างแรกเลยซอมบี้มันพังไม่ได้นะแล้วก็2มันเป็นกำแพงที่หนามากเลยแหละคือ มันช่วยมันจะอยู่ทนอยู่ได้นานอยู่นานแล้วก็อยู่ทนมากกว่านะ เห็นท้องฟ้าสีแดงนี่แบบเนี้ยนึกถึงไลออนคิงภาค2เลยล่ะค่ะ หลับเสียเจ้าโคเสียงปืนค่ะมีเสียงปืนดังขึ้นมาค่ะมีใครไม่พอใจที่ไฮโดรอนร้องเพลงเหรอคะ เอาล่ะค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวขอทำงานของเราไปนี่แหละค่ะหลับเสียเจ้าโค หลับฝันเพลินอุลา และสักวันเติบโตเกรงกล้า เป็นราชาสักที เคยโดนทอดทิ้งเคยโดนขับไล่ เคยต้องผจญทุกข์ใจมากมาย เมื่อคิดถึงโทษอันโหดร้ายไม่ว่ายังรู้สึกแค้น แต่ยังมีฝันที่สุขสดใส ที่ทำให้ใจได้หายคลายลุ่มร้อนที่ได้วุ่นวายยังได้พักผ่อน และได้หลับตาลงนอนสักครา ได้ฟังเสียงเจ้าซิมบ้าตอนใกล้ตายเสียงลูกมันดิ้นอยู่ในอุ้งมือข้า ข้าจะทิ้งอดีตให้สิ้นไป ทุกศัตรูอภัยทุกทีเรื่องเล็กน้อยที่ช่างกวนใจข้านี้เพราะพวกมันยังมีชีวิตอยู่นะ
มันคงจะมีพิษสงใครสักคนต้องกำจัดซิมบ้ามันไปให้พ้น
คงจะต้องฟาดฟันกันบี้ปนข้าทั้งคนจัดการได้เองก่อนยมบาลร่วมกันบรรเลง นี่แหละเพลงกล่อมนอน สกาจากไปแต่ซิรายังอยู่คอยเลี้ยงดูเจ้าน้อยๆนะ เพื่อฝึกฝนเจ้าเป็นนักฆ่า เป็นราชาแห่งสิ่งชั่วร้าย เวลาขนไม้ไปขนไม้มาระวังด้วยนะ เราจะตายเพราะหลังหักก่อนนี่แหละ โอเค ตอนนี้รั้วแถวแถวหนึ่งใกล้จะเสร็จแล้วนะ จะเอายาวถึงไหนดีล่ะเนี่ย คือใจจริงนะคะ อยากให้มันยาวเข้ามาถึงในป่านี่เลยอะ่ะ เราจะได้ฟาร์ม skill forage ได้นะ แต่มันดูจะเวอร์ไปหน่อยอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาจนถึงป่าเนี่ย คงจะต้องตัดป่าเนี่ยหมดป่าอยู่แล้วอ่ะ อีกอย่างหนึ่งฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลย เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวจะตัดต้นไม้บริเวณแถบนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เอาไม้ท่อนซุงนี่แหละมาทำแล้วก็ให้มันลามมาจนถึงกำแพงบริเวณนี้ รู้สึกว่า forest น่าจะสุดอยู่แถวๆชายป่า บริเวณนี้เท่านั้นเองล่ะค่ะ แล้วก็เอาแค่จนถึงตรงนี้ก็พออ่ะ โอ้โห บ้านเราจะใหญ่มากเลยนะ แล้วต้นไม้เนี่ยมันจะโตยังไงเหรอคุณผู้ชม เดี๋ยวพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยจะมีต้นไม้โตขึ้นมาเรื่อยๆในทุกๆเดือนทุกๆเดือนในเกมนี้นะ เราไม่ต้องห่วง เพราะงั้นก็คือตัดทิ้งไปได้เลย เนี่ยพวกพุ่มไม้เล็กๆพวกนี้แหละมันจะโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคต ก็อาจจะใช้เวลาสักหน่อย เวลาที่เราอยากจะสร้างบ้านอ่ะ ก็คงต้องไปฟาร์มไม้มาจากที่ไกลๆ แต่ถ้ามั่นใจได้ว่าตรงนี้สามารถ forage ของตัวเองได้ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วล่ะ แต่ถามว่ามัน forage ได้เยอะไหม มันก็ forage ได้ไม่เยอะหรอกค่ะ พื้นที่โซนแรกก็คือตรงนี้นะ เดี๋ยว forage ให้ดูก่อนนะ โอเค อันนี้คือ forage บริเวณแรกนะ forage บริเวณแรกจะกินพื้นที่จนถึง เนี่ยค่ะชายรั้วภายในบ้านของเรานะ แล้วพอเราเดินมาอีกสักระยะหนึ่ง นี่ค่ะ ก็คือว่าประมาณสุดเขตบ้านเราพอดีนี่เอง ดังนั้นแล้วพื้นที่ในการ forage เนี่ยจะอยู่ประมาณป่าชายบริเวณเมาส์ที่กำลังหมุนอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือ skill forage มันได้มากสุดเท่านี้เองล่ะค่ะ ส่วนถ้าอยากจะ forage ได้ 3 ที่เนี่ยก็คงต้องล้อมป่า 3 ป่าเอาไว้อะเดี๋ยวเวลาเราอยาก forage เดี๋ยวเราจะออกนอกกำแพงแล้วก็มา forage ข้างนอกเอา แต่อาจจะต้องระมัดระวังตัวหน่อยก็พอ ส่วนด้านหลังก็ทำเหมือนกันนั่นแหละแต่อย่างน้อยคือตรงบริเวณเนี้ยเราจะเป็นที่วางสำหรับพวกกับดักในการดักสัตว์อะไรอย่างนี้ดีกว่านะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากสร้างบ้านหรือต่อเติมบ้านเพิ่มเติมเนี่ย เราจะได้ตัดไม้ในบริเวณพื้นที่นี้ไปด้วยในตัวเลย แบบนั้นจะได้สะดวกสบายมากกว่านะ กรณีที่แบบว่าเราโดนล้อมแล้วเราออกไปไหนมาไหนไม่ได้ เอาอย่างนั้นละกันเอาตามนั้นนะ สร้างบ้านใหญ่ขนาดนี้อยู่กันกี่คนนะ อยู่คนเดียวค่ะ อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย เปิดดูรูปได้เล็กน้อย ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้าย หลับได้แล้วในบางวัน
แอบคิดถึงเธอทุกนาที สบายใจไม่เป็นไรได้แล้วนะเธอ ฉันขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง ฉันไม่พร้อมที่จะเจอ ขอบคุณเวลาดีๆที่มีให้กัน อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว
พวกเสื้อของไฮโดรอนน่ะจะหมดแล้วล่ะ เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองนะคุณผู้ชม เข้าไปฟาร์ม skill กัน แล้วก็จะไปจัดการกับพวกซอมบี้ด้วย ไหนๆก็ถือโอกาสเข้าไปกวาดล้างซอมบี้ด้วยเลยละกันเนาะคุณผู้ชม ขับรถไปด้วยเลยละกัน เพราะว่าเราจะได้ไป ขับ เราจะได้เอาเสื้อผ้าเนี่ยขนใส่รถได้ในทันทีเลย แล้วก็ ใช้เสียงรถนี่แหละล่อพวกซอมบี้เข้ามา โอ้โห คิดถูกแล้วนะเนี่ยที่เกิดว่าไม่ได้ล้อมรั้วแบบ3ชั้นนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยรถมันออกไม่ได้จริงๆอ่ะ ผ่านไหมเนี่ยพ้นไหมเนี่ย เพิ่มมาเป็น2ตัวแล้วเหรอคะคุณผู้ชม แบบนี้น่ากลัวมากเลยนะคะเนี่ย เกิดในอนาคตมันสปอนรอบตัวผู้เล่นแต่ว่าไปอยู่ในกลางแม่น้ำเนี่ยมันไม่น่ากลัวไปหน่อยเหรอคะ ต่อจากนี้ไฮโตออนจะเริ่มทำภารกิจกวาดล้างค่ะ ทุกคนกำจัดเป้าหมาย ติดมาจากในซีรีส์ของซินเขานะคะ ในนี้ก็มีพวกอาหารแห้งเพียบเลย survey ก่อนนะ survey ก่อนนะ นี่แหละก็มาฟาร์มกับพวกศพซอมบี้นี่แหละ โอเค เคลียร์กระจกละ เป็นร้านอะไร อ๋อ อันนี้มันร้าน DIY นี่นะ นี่เราอุตส่าห์เข้าไปในเมืองเพื่อจะไปที่โรงงานทำไมล่ะเนี่ย ที่นี่มีของครบทุกอย่างเลยอะคุณผู้ชมดูสิ เนี่ยมีเป็ด มีกับดักตกปลาด้วย มีขวานอันใหม่ด้วย เดี๋ยวจำไว้นะ แล้วก็มีอุปกรณ์ตกปลาด้วยค่ะ มีพวก fishing tackle แล้วก็มี fishing rod ด้วย โอ้โห โอเคค่ะ จะได้จำไว้เนาะว่าตรงนี้มีของ เดี๋ยวจะเอารถมาจอดเลยแหละ มาเทียบเลย ตรงนี้เป็นร้านเสื้อผ้า แต่เสื้อผ้าพวกนี้มันใหม่เกินไปนะ เราจะไม่เอามา craft หรอกนะ อย่างเช่นพวกเสื้อกันหนาวพวกนี้มันเป็นของหายากนะ ในตอนที่เราอยู่ในฤดูหนาวเนี่ยเราจะไม่ต้องมีด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ต่อไปเลยนะ เข้ามาเคลียร์ข้างในนี้แหละ เอาล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ งานเข้าแล้วค่ะ เมื่อกี้เกมหลุดนะคะ แล้วรถของไฮโดรอนหายค่ะ โอ้โห รถหายทั้งคันเลยค่ะ เครียดเลยค่ะ เกมค่ะ ทำอย่างนี้กับไฮโดรอนได้ยังไงคะ คือ คือใช้ชีวิตดีเกินไปใช่ไหมคะ คือไฮโดรอนดีเกินไปใช่ไหมคะเลยต้องให้เป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะ ให้มันได้อย่างนี้สิคะ คงจะต้องหารถคันใหม่แล้วล่ะค่ะ แต่ก็ดีแล้วนะที่เอาไอ้เครื่องปั่น generator ลงจากรถแล้วอะของในรถก็ไม่มีอะไรที่สำคัญอยู่แล้วล่ะ โอ้โห ทำงี้ได้ไงคะในเกมคะ เดี๋ยวกลับไปดูนะคะว่าบ้านยังอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าบ้านหายก็คงต้องสร้างบ้านใหม่หมดละค่ะ คือรถเนี่ยเป็นอะไรที่หายบ่อยมากนะคุณผู้ชมระวังไว้ด้วยเนาะ คือพวกสิ่งปลูกสร้างพวกนี้น่ะ เวลาเราสร้างแล้วมันก็ยังอยู่ที่เดิมของมันนั่นแหละแต่รถเนี่ยอะไรมันหายแล้วหายเลยนะ ถ้าเป็นไปได้อย่าเอาของไว้ในรถเยอะนะ โอเคค่ะ บ้านรู้สึกจะยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีอะไรต้องห่วงค่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไฮโดรอนจะเล่นนอกรอบแล้วก็ล้อมรั้วให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วใน episode ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตามหารถที่หายไปกันนะคะ คุณผู้ชม เราจะไปหารถคันใหม่มาใช้กันค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม เจอกันใน episode ต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ